ช็อกโกแลตจากกูริโกะ อูมามิที่มาของความอร่อย
วันนี้เราได้นัดเหล่ายอดฝีมือมาเจอกันที่ครอสการ์เด้นทามะ
สถิติการกลับด้านโอโคโนมิยากิ
โอ้เย่
เราจะแข่งกันที่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของโอโคโนมิยากิ ยอดฝีมือจะมีโอกาสได้ประลองคนละสองรอบโดยจะเพิ่มขนาดไปเรื่อยๆผู้ที่กลับด้านโอโคโนมิยากิได้ขนาดใหญ่ที่สุดจะได้เป็นเจ้าของแชมเปี้ยนเรคคอร์ด
เริ่มที่ขนาด ห้าสิบ เซนนะคะทุกคนพร้อมนะคะ
ไปแล้วครับ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านนะครับจะต้องทำโอโคโนมิยากิด้วยตัวเองตั้งแต่การผสมแป้งเลยนะจ๊ะในครั้งนี้เราก็มีมูดี้คาซิยาม่านักร้องนักมวยมาร่วมแข่งขันด้วยนะครับต้องลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นเจ้าของแชมเปี้ยนเรคคอร์ดในวันนี้ครับ
ฮิราโนะโนบุฮิเดะ ตัวแทนจากร้านโอโคโนมิยากิชื่อดังในย่านกินซ่ากรุงโตเกียว เทคนิคที่เขาถนัดก็คือการทอดและตัดแบ่งเป็นชิ้นๆและลีลาการแต่งหน้าสุดเร้าใจ วันนี้เขาจะใช้เทคนิคขั้นเทพที่มีอยู่ มาโชว์ความสามารถให้ทุกคนได้ชมกัน ดูสิว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่
เริ่มเลยครับ
กติกาของการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือต้องทำโอโคโนมิยากิให้ได้ขนาดเท่าที่เรากำหนดเอาไว้
ก่อนอื่นจะต้องทำการวัดขนาดซะก่อนนะครับ จะได้ห้าสิบเซนติเมตรพอดีพอดีหรือเปล่า
ครับโอเคครับ
กรรมการบอกว่าโอเคผ่านครับ
การประลองในรอบแรกนี้ คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเซนติเมตรซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าขนาดทั่วไปถึง สิบห้า เท่า
เดี๋ยวเราจะให้แม่ครัวมือฉมังผู้มีประสบการณ์ ยี่สิบแปด ปีกลับด้านให้ดู
เอาเลยลำเจียก
อ้าว
อ้าว เละลำเจียกทำเละ
ในขณะที่จะกลับด้านโอโคโนมิยากิซึ่งมีขนาดใหญ่และหนักก็แตกเป็นชิ้นๆซะก่อนละค่ะ
เทคนิคสำคัญในการทำให้แข็งทั้งแผ่นก็คือ การวางหมูสามชั้น
ฮิราโนะกำลังเอาหมูสามชั้นมาวางเรียงลงไปนะครับเราต้องมาดูวิธีการจัดวางของเขาเขาวางเรียงเอาไว้อย่างสวยงามทั้งสองด้านเลยนะครับ
เอาหมูสามชั้นเป็นสไลด์กาดนะครับ
หมูสามชั้นสไลด์กาด
โอ้โห
เป็นแบบที่ผมคิด
รูปแบบใหม่เลยนะคะ
เพื่อสะดวกในการกลับด้านครับไม่ให้แป้งมันแตกออกจากกันซะก่อนนะครับ
ฮิราโนะนำหมูสามชั้นมาวางเรียงตรงด้านข้างเพื่อให้กลับด้านได้ง่ายขึ้น
พร้อมแล้วครับ
ฮิราโนะยกมือยอมแพ้เอ้ยยกมือว่าพร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มีเวลาให้เพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ เวลาผ่านไปไวไม่โกหกตอนนี้ผ่านไปสามสิบกว่าวินาที
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ
さあ見事ひっくり返すことができるでしょうか
คนแรกนะครับสำหรับคุณฮิราโนะจะผ่านหรือไม่ กลับแล้วครับโอ้โห perfect แปลว่าสมบูรณ์แบบกรรมการให้ผ่านอันนี้หมูหมูอย่างที่พูดเอาไว้จริงๆนะครับ
แผนการของฮิราโนะใช้ได้ผล หมูสามชั้นที่วางเรียงไว้เพื่อป้องกันด้านข้าง ทำให้เขากลับด้านโอโคโนมิยากิได้อย่างปลอดภัย
ปกติทำโอโคโนมิยากิแบบไหนคะ
ร้านผมอยู่ที่โอซาก้าครับที่โอซาก้าเนี่ยเขานิยมกินโอโคโนมิยากิแบบรวมนะครับ
แบบรวม
ครับวันนี้ผมจะทำแบบนั้น
ฟูจิซากิเซจิเป็นพ่อครัวโอโคโนมิยากิร้านดังของโอซาก้า เขาทำอาชีพนี้มา ยี่สิบ ปี เขาคือพ่อครัวโอโคโนมิยากิมือฉมังของโอซาก้า ที่ชอบคิดค้นเมนูใหม่ๆผสมโน่นผสมนี่จนได้ฉายาว่ามิสเตอร์เบรน
ตอนนี้กำลังจะวางหมูสามชั้นลงไปนะครับต้องมาดูว่าเขาจะใช้หมูสามชั้นให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร
ฟูจิซากินำหมูสามชั้นมาวางเรียงไว้โดยรอบเพื่อให้กรอบด้านนอกแข็งและไม่ฉีกง่ายเป็นแผนการวางหมูสามชั้นแบบวงกลม
พร้อมแล้วครับ
เอาละครับฟูจิสกิยกมือจะกลับด้านแล้วนะครับมีเวลาให้หนึ่งนาที เขาจะเริ่มแล้วครับจะกลับด้านได้สำเร็จหรือไม่ ขนาดใหญ่มากนะครับ พร้อมก็กลับเลยนะครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
กลับด้านแล้วครับโอ้โห
เย
กลับด้านได้สำเร็จครับ
้
สุดยอดจริงๆแล้วก็ผ่านเป็นคนที่สองนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยเฉียบนะ
ฟูจิซากิวางหมูสามชั้นเป็นวงกลมตรงขอบด้านนอก และกลับด้านได้อย่างง่ายดาย
ไงคะคุณมูดี้
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เอาจริงเลยนะคะ
เอาจริงสิครับปะโถ
เมื่อกี้ดูเผินๆนึกว่าพ่อครัวจากร้านไหนซะอีกนะคะเนี่ย
ครับ วันนี้นะครับผมขอสวมบทบาทพ่อครัวโอโคโนมิยากิสักวันหนึ่งนะครับ
อย่างนั้นเลยนะคะ
ครับ
มูดดี้คาซึยาม่ามาพร้อมกับความมุ่งมั่น
เริ่มนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสบายมากจะเริ่มนะครับ
เอาเริ่มนะครับมูดดี้คาซึยาม่าจะขอ
คอยดูนะครับ
กลับด้านแล้วนะครับ
คอยดูนะครับ
วันนี้เข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่มุ่งมั่นท่าทางฝึกฝนมาอย่างดี จากดาวตลกนักร้องนักมวยจะขอสวมบทบาทพ่อครัวโอโคโนมิยากิในวันนี้ครับ
เอาละครับ รอคอยเธอมาแสน
จะไหวเลย
นา
ไปรอชาติหน้าดีไหม
น
จะทำสำเร็จไหมมาดูกัน
จะไหวแล้วครับ
เชิญร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการโดยส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสอง หนึ่งห้าแปดแปด ครั้งละ หก บาท สามท่านแรกที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลจักรยาน แอล เอ Sport สีแดงสัปดาห์ละ สาม คัน มูลค่าคันละ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท ทีวีแชมเปี้ยนจันทร์หน้าพบกับบทสรุปของเราแชมเปี้ยนที่มาสร้างสถิติที่โลกต้องตะลึง พบกับลีลาของเหล่าผู้กล้าที่จะมาขอท้าบันทึกสถิติสุดตะลึงที่จะทำให้คุณอึ้งและทึ่งในความสามารถของพวกเขา มาเอาใจช่วยพวกเขาได้สองทุ่มสี่สิบนาที ทีวีแชมเปี้ยน